ค่อยๆซะก่อน
เอ่อปู่มื้อนี้เป็นวันดีวันหยังน้อมื้อนี้
เอามัน เมื่อเมื่อนี้เรื่องดีเดือนสามสามค่ำเดือนสาม
ครับ
วันนี้เป็นวันที่ทำมหาเสน่ห์หรือทำ สิ่งมงคลต่างๆได้ ได้ดีด้วย เป็นวันสิริมงคล
วันนี้เป็นวันทำสีหูงวดนะครับ
ให้ ทำทุกอย่างได้ดีทุกอย่าง หูนวดสีผึ้ง วาจาจิตหรือเมตตาก็ได้ดีทั้งนั้นแหละ ครับ
เอาไว้เลยถ่ายรูปมัน เอาเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังชีวิตังวะนิพพานังสานังคัจฉามิ สาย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 ก่อนมาพี่
ครับ
ก่อนมาพี่ นี่ก็ขัง อุ้มบ่
อุ้มมา อุ้มมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวะนิพพานังสานังคัจฉามิสังฆังชีวิตังวะนิพพานังสานังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังวะนิพพานังสานังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังชีวิตังวะนิพพานังสานังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังชีวิตังวะนิพพานังสานังคัจฉามิสาธุสาธุอิติปิโสโกนะโมตัสสะติจัตโตอริยเมตโยสังฆนาโยนะพุทโธตะโมพุทธายะปัจจยังโยโยโยปุเตสังโยสานังยาสา มุนะสาพุทโยโยนะโมสาระตัง โนมัคคลานิพพานะปัจจโยโหตุปัจจโยตุปัจจโยตุพระตุสัตุตุนันตุพุทโธเยเชวะธรรมคาถาลุลามุเทพดาเจ้าทานังอันนี้ยังพุทธกุมูไม่ให้พระน้อมสังจอมขอเตรียมทำ ให้ดันจุดพยพยาภพพยายมผีบานพลุงลัง คือมีพญาอินทราเทวราชที่เป็นอาให้ท่านฟ้าดาวดึงสาทัพทั้งโสรสมหาคุณจนทุกด้านธรรมอันล้ำเลิศพระอาทิตย์ตนวิเศษไทยเทพระจันทร์เปียกงงปละหงส์เงินมากพระอสุริท่าเจนเงากับทั้งเท่าจัตุโลกบาลทั้งที่ผู้เท่าท่าสารัตเท่าลูกวักเจ้ารู้โลเจ้าสุวรรณเจ้าเมื่อพระใดพระนางข้างไกลของบุตรจักรวาล คิดที่พุทธแม่น้ำของพุทธเจ้าบรพระของเขาโดยเรื่องของพระเจ้าทั้งหลายแต่ทางพระองค์พระเจ้าพระเจ้าได้ทั้ง สักเทวดารุกขาเทวดามเหสักเทวดาใดยังยุติกาสาอาณารักขประเทศทุเกียรติขันธสีมาบ้านเมืองที่มีเขาสุพระเจ้า และรักษานาว่าสภาพว่าหมู่พระนี่ โดยเข้าของน้ำยาป้าไม่และผู้ขายสุพระเจ้าในรักษาบ่อน้ำโบเขือบ่อลักบ่อเงินบ่อทองบ่อข้ามบ่อเพชรบ่อค่อยและด้านลอยเทวดานี่ด้านลอยมีพระสุพระเจ้าทั้งหลายรักษาอยู่ในธรรมสถานบ้านเมืองที่เขาสุพระเจ้าทั้งหลายที่มาลำอยู่ในเหตุการณ์อันให้อันถูกและอันเสีย และต้องการสงการที่เราบอกเจ้าข้าพเจ้าผมอยู่ข้าพเจ้าทั้งหลายมาขอเพียงขอเจ้าพระเจ้าทั้งหลายที่ผู้ผู้เทนี้ โอ้จุดจุดจุดเขียนแต่ได้เลยเลยทางว่าเลย
มีแต่โยงได้ว่า ค่าเฮ็ดหลายอย่างมันเลยลืม
ต้องเกียงเกียงเปิดเขาเขาคนบอกออกแต่ธรรมเจ้าเอาออกท่านออกท่านออก นักเลยนักแล้วนักแล้ว ตัวนั้น มันจะพากันเหยียบไฟนะไฟนะ เหยียบก่อนท่านหนูร้องเบิ่งเถอะเนาะ
เออไม่ลมนี่มีแต่คนสองอันเลย
ฮะเออเอาออกก็ได้เนาะเอาออกก็ได้ตัวเนี่ย เอาออกซะนะเอาออกจากได้เอาออกจากไม่ ให้ไปให้ไปอยู่ไม่
นี่นะจ๊ะ
เอาเกี่ยวเขาไปเกี่ยวเขา เออเกี่ยวเขาไปเกี่ยวเขาไป โอ้ แต่ว่าเพิ่นได้คิด บางปัทนังแค่โหปิโตนะมะเสมิตังวลังอุปสิคเรไตระมาองกาปิตุ นาทางอุปนังพมโนจะอินโทภิกเรโตหาเทโออะวันทามิสัพพทา ทิฏฐิตังอิทิกมังทิฏฐิกะริยังปะสิทธิมีเงินคำเจียวไหลหุ้มมากขึ้นนำเจียงสาธุเด้อผู้ใดไปก็บ่ได้บุกบ่ได้บ่ได้บุกขาดแห่งเมื่อวันแรงเรือถ่วมเงินเจ้าย่างกระเป๋าอูอะมูมะเฮงเฮงรวยรวย รวยรวยเฮงเฮง มาโสเขาโลกที่ได้มาถึงโสสหับ อุมวะปัญญาจิตตังเสมังปัญญาเสโหปิโตนะมะเสมิตังวะรัง อุมวะปัญญาจิตตังเสมังปัญญาเสโหปิโตนะมะเสมิตังวะรังอุมวะปัญญาจิตตังเสมังปัญญาเสโหปิโตนะมะเสมิตังวะรัง ทำนี่นะคาถาปากเขตนะเมื่อหลายดิ เมื่อหลายตัวเลยเอาแต่ใจมันเนี่ย องค์ที่ใสช่องแก่แก่พระดาวเขาพระหมอกออกจะทำมาเจ้าเก้ามะโนองค์ที่ได้มาที่โซสามันคือเดียบแห้งเสียเนี่ย
ครับ
ฮะ
รุ่นจามระเมศเขาสั่ง
เอาไหมเราเบิ่งเน้น
เนี่ยรุ่นจามระเมศสั่ง ผู้ให้เหรียญโบสถ์เขาก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้อัด รุ่นปางเขาปางกูเขา
โอ้ครับ
รุ่นปางกูยังไม่อัดอัดเป็นไฟสังวานเลยมัน ว่าเต็มเลยมัน ไฟสังวาน
อุกาปิตุนาทังอุปนังภมโนสอินโทภพิคะเนโตมหาเทโวพหังวันทามิสัพพทาสิทธิกิตังสิทธิกรรมสิทธิกะริยังปะสิทธิมีเงินคำเกี่ยวไหลหุ้มพื้นน้ำแจงมหาเราจะได้บุขาดแห่งโอ้แรงได้ท่วมเงินเจ้าอังกระเป๋าอุอามุมะเฮงเฮงรวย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 เฮงเฮงเด้อสาธุสาธุ โอ้ยหมอมาเดียดครับเนี่ย
เดี๋ยว คนหนึ่งคน เอ้ย
โอ้
คนมาไหนพูด
ฮะ
นี่คนนี้
โอ้แต่แต่แต่ไม่มองแล้วมันเนี่ย
เอา
นี่นอนเลยสิ บ่ระเบิดใส่คนด้วย
ว่าแต่จะถือน้ำมาจังหวะนี้ นี่ละเหรียญอัน รุ่นไฟลุกเด้นี่ โอ้ล่มแม่ก็มาถือจังหวะครับเนี่ย
เฮ้ย
ครับ ก็ได้เสร็จพิธีแล้ว ทำสีผึ้ง ปากเกร็ดหรือสีผึ้งมหาเสน่ห์สีผึ้งโชคลาภ สีผึ้ง ของบรมครูปู่ฤาษีโสรสนะครับก็ทำพิธีเสร็จได้ ฟ้ามืดมัวดินเลยครับ จากเมื่อกี้มีแสงแดดนะครับ ถือว่าเป็นมงคลฤกษ์ดียามดี
คิดกันบ่
บ่ เนี่ยดี ว่านแน่นเลย
มีน้ำอยู่
มีแต่ว่านแน่นๆเลยครับ
ที่บ้าน
ว่านอะไรบ้างครับเนี่ย
สารพัดนะ ว่าหาบอยู่ใส่หาบนึง
ว่านมงคลนะครับ ว่านมหาเสน่ห์ ว่านโชคลาภว่าน เกี่ยวโชคลาภโชคทรัพย์ นะครับ ว่านพูดอะไรใครก็ เชื่อพูดอะไรก็สำเร็จเป็นว่าน เป็นสีผึ้งวาจาสิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับ สีผึ้งปากเกร็ด อันนี้เป็น หม้อนี้เป็น
ตัวนี้
สีผึ้งมหาเสน่ห์นะครับ
เมตตามหานิยม
อันนี้ เมตตานิยม นะครับ อันนี้สุดยอดกลิ่นหอมกลิ่นจะแตกต่างกันครับแต่ละหม้อ แล้วว่านก็จะแตกต่างกันออกไป นะครับแต่ตัวนี้ส่วนผสมเยอะกว่า แต่ตัวนี้จะเน้นเสน่ห์ล้วนๆนะครับของบรมครูปู่ฤาษีโสรส หรือ อาจารย์คัมภีร์ลูกพระเวทนะครับ สุดยอดเจ๋ว
บ่เส้นลิ้นเนี่ย